สวัสดีครับ ผมอุดร โอ ซี เบต้านะครับ หนึ่งในทีมงาน เซเว่นฮันเดรด Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้นำดาวเสาร์ชุดใหญ่เลยนะครับ ทรงปลายาวเป็นทรงกระสุนเลยนะครับ กระโดงใหญ่ตะเกียบโตตามลักษณะของดาวเสาร์เลยนะครับ หางกลางใหญ่สีเงาเป็นประกายเลยครับ แพทเทิร์นของสีไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวดำเมี่ยมสีตัดชัดเจนเลยนะครับ ขนาดปลา หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับ อายุ สี่ เดือนนิดหน่อยนะครับ ยังเป็นปลาหนุ่มๆอยู่นะครับ แพทเทิร์นสีสวยมากครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับ ผมเปิดให้ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ เพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะนะครับ ผมแถมตัวเมียด้านหลังให้ไปทำเป็นจำนวนเลยนะครับ มีค่าจัดส่งเพียง แปดสิบ บาทนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ในการประมูลปลากับอุดร โอ ซี เบต้าในครั้งนี้ สวัสดีครับ